เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อที่จะได้ น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน มาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เพื่อที่จะได้ นำแนวทางแห่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟัง การเจริญวิปัสสนากรรมฐานจะเป็นไปได้ เมื่อมีความเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานดีแล้ว สติปัฏฐานก็คือการที่ ท่านทั้งหลาย เข้าใจเรื่องนามธรรมเข้าใจเรื่องรูปธรรมเข้าใจเรื่องมรรคมีองค์แปด จึงหมายถึงว่า อบรมสติปัฏฐาน ก็คือการฟังเรื่องนามธรรมเรื่องรูปธรรม เรื่องมรรคมีองค์แปด เพราะว่า สติปัฏฐานมีนามธรรมรูปธรรมเป็นอารมณ์ สติปัฏฐานคืออะไรสติปัฏฐานก็คือมรรคมีองค์แปดนี้เจริญ ขึ้นก็คือมาระลึกรู้ที่ นามธรรม มาระลึกรู้ที่รูปธรรม ที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะต้องเห็นความเป็นอนัตตาของนามธรรมของรูปธรรมของมรรคมีองค์แปด จะเห็นอนัตตาได้ก็จะต้องเห็น สภาพธรรมเป็นสภาพธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ก็หมายถึงว่า สภาพธรรมะนี่เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยปัจจัย แล้วก็ ดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร เช่นว่า สีก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น เสียงก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางหูเท่านั้น กลิ่นก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางจมูกเท่านั้น รสก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางลิ้นเท่านั้น โผฏฐัพพะก็เป็นเพียง สิ่งที่ปรากฏทางกายเท่านั้น เห็นก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางตาเท่านั้น ได้ยินก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางหูเท่านั้น รู้กลิ่น ก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางจมูกเท่านั้น รู้รสก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางลิ้นเท่านั้น รู้โผฏฐัพพะเป็นเพียงสภาพรู้ทางกายเท่านั้น คิดนึกรู้เรื่องรู้ความหมาย ก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางใจเท่านั้น แต่ละอย่างเนี่ยเป็นอนัตตา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลก็หมายถึงว่า สภาพธรรมอีกอันหนึ่งก็ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง เช่นว่าสีก็ไม่ใช่เสียง เสียงก็ไม่ใช่กลิ่นกลิ่นก็ไม่ใช่รส รสก็ไม่ใช่โผฏฐัพพะ เป็นคนละอันกัน เห็นก็ไม่ใช่ได้ยินได้ยินก็ไม่ใช่รู้กลิ่น รู้กลิ่นก็ไม่ใช่รู้รส รู้รสก็ไม่ใช่รู้โผฏฐัพพะ และรู้โผฏฐัพพะก็ไม่ใช่ความคิดนึก และความคิดนึกก็ไม่ใช่เห็น ไม่ใช่ได้ยินไม่ใช่รู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะ ญาติโยมทั้งหลายจะเห็นได้ว่า สภาพธรรมคือสิ่งที่มีจริงที่ได้ว่ามาเนี่ยคือนามธรรมคือรูปธรรม ก็เป็นสภาพธรรมแต่เป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่าง รูป ได้แก่สภาพไม่รู้อารมณ์ หรือว่าคือสภาพไม่รู้อารมณ์ก็ได้แก่ สิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นและก็ดับไป นามธรรมคือสภาพรู้อารมณ์ ได้แก่เห็นได้ยิน รู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะ คิดนึก ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ญาติโยมจะต้องฟัง แล้วก็พิจารณาสภาพธรรม ที่ว่ามาเนี่ย ว่าเป็นแต่ละอย่าง เป็นแต่ละทางเป็นแต่ละทวารจริงๆไม่ปนกัน รูปก็ไม่ใช่นามนามก็ไม่ใช่รูป เมื่อเห็นว่าเป็นสัทธรรมะจริงๆ ความเป็นเรา ค่อยๆจางคลายไป ความเป็นเขาค่อยๆจางคลายไป อันแรกก็คือว่าความรู้เนี่ยเกิดจากการฟัง การพิจารณา ถ้าว่าความรู้ขั้นฟังไม่มีความเข้าใจไม่มี ขั้นที่จะไปประจักษ์แจ้งในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเนี่ยก็มีไม่ได้เป็นไม่ได้ ท่านผู้ใดที่ได้ยินได้ฟัง มามากเข้าใจมามากเข้าใจสภาพธรรมมากก็สามารถที่จะประจักษ์แจ้งได้ง่ายขึ้น ถ้าผู้ใดไม่ได้ฟัง นามธรรมรูปธรรมไม่เข้าใจเรื่องรูปธรรมนามธรรมเลย ขั้นประจักษ์แจ้งก็เกิดขึ้นไม่ได้ ปัญญาขั้นประจักษ์แจ้ง ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลย การที่ญาติโยมทั้งหลายได้ยินซ้ำๆได้ฟังซ้ำๆก็จะเกื้อกูลให้ระลึกศึกษา ในสภาพธรรมะได้ถูกนั่นเอง แล้วก็จะต้องแยกให้ออกด้วยว่าปรมัตถ์กับบัญญัตินี่มันต่างกัน ปรมัตถ์หมายถึงว่า สิ่งที่ ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนี่เป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์นี่จะมีอนิจจังทุกขังอนัตตาประจำอยู่ทุกลักษณะของสภาพธรรมะ ทุกนามทุกรูป ส่วนบัญญัตินั้นปรากฏทางใจ บัญญัติคือชื่อสัตว์ บุคคลสิ่งของความหมายหญิงชายไม่เกิดไม่ดับเพราะว่าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาไม่ได้ด้วย ญาติโยมจะต้องฟังให้เข้าใจ ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายเนี่ยยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ความหมายอะไร หมายถึงว่าตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยรับเฉพาะ อารมณ์ที่เป็นปรมัตถธรรมเท่านั้นน่ะ ไม่รับบัญญัติ คือหมายถึงว่าตาเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง หูนี่ยังไม่รู้เรื่องจมูกไม่รู้เรื่อง ลิ้นเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง กายเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง ตารับสีอย่างเดียวหูรับเสียงอย่างเดียวจมูกรับกลิ่นอย่างเดียว ลิ้นรับรสอย่างเดียวโผฏฐัพพะกายเนี่ยรับโผฏฐัพพะอย่างเดียว ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ความหมาย รู้เรื่องรู้ความหมายเนี่ยเป็นการรู้ทางใจ เป็นสภาพรู้ทางใจ รู้เรื่องรู้ความหมายเป็นการรู้ทางใจเป็นความคิดความจำซึ่งความคิดความจำก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล เป็นเพียงสภาพรู้ทางใจเท่านั้นน่ะ ดังนั้นการระลึกศึกษาพิจารณา ที่จะเป็นสติปัฏฐานก็หมายถึงว่า ระลึกศึกษาหรือมรรคมีองค์8เนี่ยเกิดขึ้นทำหน้าที่รู้ ที่นามธรรมที่รูปธรรม รู้ที่สิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูจมูกลิ้นกายที่เรียกว่ารู้รูประลึกรู้สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรียกว่าเป็นนาม แล้วก็เป็นแต่ละทวารเป็นแต่ละทางด้วยไม่ปนกันไม่รวมกัน จึงจะเห็นอนัตตาได้ อนัตตานี้ก็หมายถึงว่าไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปจะเป็นตัวตนได้อย่างไร ญาติโยมทั้งหลายลอง พิจารณาดูสีเกิดแล้วดับ เสียงเกิดแล้วดับกลิ่นเกิดแล้วดับโผฏฐัพพะเกิดแล้วดับ เห็นเกิดแล้วดับ ได้ยินเกิดแล้วดับรู้กลิ่นเกิดแล้วดับรู้รสเกิดแล้วดับ รู้โผฏฐัพพะ ก็เกิดแล้วดับ คิดนึก ก็แล้วคิดนึกแล้วก็ดับแล้ว ทั้งสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับเนี่ยจะไปยึดถือเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี่ไม่ได้ จะไปยึดเป็นตัวตนไม่ได้จะไปยึดเป็นเราเนี่ยไม่ได้จะไปยึดเป็นเขาก็ไม่ได้ด้วย นั้นจึงบอกว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ นั้นปรมัตถธรรมเนี่ยไม่ว่า ปรมัตถ์ใดก็ตามน่ะ จะมีอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยประจำอยู่ ถ้าพิจารณาที่นามธรรมรูปธรรมแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จะต้องเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาได้ จนเข้าไปละคลายเบื่อหน่าย ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนใดที่จะยืน นานหรือ จีรังยั่งยืนให้ยึดมั่นถือมั่นได้ ใครไปยึดมั่นถือมั่นผู้นั้นก็เป็นทุกข์ เพราะว่าไปชอบในสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันก็มีแต่ทุกข์น่ะ ผิดหวังอยู่เรื่อย ผิดหวังอยู่ล่ำไป แต่เข้าไปเห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา เพราะเห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ ก็จะค่อยๆละคลาย ความยึดมั่นความผูกพัน ความมีเยื่อใยในสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏได้ ฉะนั้นถ้าว่าเราอยู่ ใน การพิจารณาสภาวธรรมะคือนามธรรมรูปธรรมอยู่เนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ในโลกของปรมัตถธรรม ถ้าอยู่ในโลกของปรมัตถธรรมก็จะไม่มีทั้งเราทั้งเขา ไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ก็เห็นนามนั้นเกิดขึ้นและดับไปเห็นรูปนี้เกิดขึ้นและดับไป ด้วยสติด้วยปัญญาที่กำลังระลึกศึกษาอยู่ คำว่า ไม่เที่ยงเนี่ย ก็หมายถึงว่า มีแล้วเนี่ยไม่มี มีแล้วก็หายไป มีแล้วก็หมดไปก็เรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อย่างที่บอกแล้วว่าสภาวธรรมก็ไม่ได้นอกไม่มีอะไรมากไปกว่าสี เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก คือถ้าเห็นพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย เห็นสีก็ไม่เที่ยงเห็นเสียงก็ไม่เที่ยงนะได้ยินก็ไม่เที่ยงรู้กลิ่นก็ไม่เที่ยงรู้รสก็ไม่เที่ยง รู้โผฏฐัพพะก็ไม่เที่ยง คิดนึกก็ไม่เที่ยงทุกอย่างเนี่ยที่เป็นนามธรรมรูปธรรมนี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ ประจำอยู่เรียกว่าทุกลักษณะของสภาวธรรมะ เมื่อเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเนี่ย เรียกว่าอยู่ในโลกของธรรมะก็จะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง มีธรรมะเป็นเพื่อน มีธรรมะเป็นที่อาศัย มีธรรมะเป็นที่ระลึกศึกษาเป็นที่อยู่ก็ได้ ก็จะมีแต่ความโล่งใจ โปร่งใจ เบาใจ เพราะเห็นธรรม ธรรมะในที่นี้หมายถึงว่านามธรรมรูปธรรม นามธรรมรูปธรรมแต่ละอย่างก็อย่างที่บอกแล้วว่าเกิดขึ้นและดับไปที่เรียกว่าเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ก็คือเห็นความเกิดความดับของธรรมะนี่แหละ ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นก็เข้าไปเห็นตามความเป็นจริง ที่จะ เข้าถึงได้ว่าไม่มีส่วนใดที่จะไปยึดมั่นถือมั่นได้ แต่ก็เป็นอย่างนั้นของเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ หมายถึงธรรมะเนี่ยเป็นธรรมดาของเขาอย่างนั้น คือเกิดขึ้นและดับไปทั้งนามธรรมรูปธรรมผู้หนึ่งผู้ใดจะไปเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมเนี่ยไม่ให้เกิดไม่ให้ดับนี่ไม่ได้ เพราะว่าสังขารธรรมคือจิตเจตสิกรูป หรือว่าย่อลงมาแล้วเนี่ย จิตเจตสิกเนี่ยเป็นนาม รูปเป็นรูปรูปธรรมนามธรรมเนี่ยเกิดขึ้นและดับไปเนี่ยเป็นธรรมชาติอย่างนั้น เป็นความจริงของเขาอย่างนั้น ฉะนั้นผู้ใดที่เข้าไปเห็น สิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะเห็นอนัตตา เห็นความไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เพราะว่ามันเกิดแล้วก็ดับไป อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ ญาติโยมผู้อบรมวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย จะต้องฟัง แล้วฟังอีก เข้าใจแล้วเข้าใจอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่า สติปัญญาเนี่ยจะมีกำลัง มีความคมกล้ามีความว่องไวที่จะ รู้ได้ไวรู้ได้เร็วรู้ได้แรง รู้ได้ชัดเจน จึงจะตัดความเยื่อใยที่เป็นตัวตนสัตว์บุคคลได้จริงๆอันการฟังบ่อยๆเนืองๆเนี่ย จึงมีประโยชน์มาก ถ้าญาติโยมทั้งหลายได้ฟังซ้ำๆเนี่ย เรื่องนามธรรมรูปธรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย จนกระทั่งความเข้าใจเนี่ยมั่นคงขึ้น ก็จะเป็นสังขารและขันธ์ปรุงแต่งให้ระลึกศึกษาได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้น เพราะว่ามีความชำนาญ คือฟังก็เข้าใจได้เลยฟังทีก็เข้าใจที ฟัง ครั้งหนึ่งสติปัญญาก็เกิดครั้งหนึ่ง ยิ่งฟังบ่อยๆบ่อยๆเท่าไหร่เนี่ยสติปัญญาก็จะเกิดบ่อยๆเท่านั้นน่ะ จึงบอกว่ามีประโยชน์มาก ในการที่ญาติโยมได้ฟังเรื่อง การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย แล้วก็สติปัฏฐานนี่เป็นทางเดียวจริงๆที่จะทำให้ รู้แจ้งแทงตลอดในสัทธรรมะได้ ก็หมายถึงว่าจิตทั้งหมดเนี่ย เจตสิกทั้งหมดรูปทั้งหมดเนี่ยเป็นสภาวธรรมะ เป็นนามธรรม เป็นรูปธรรม ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันการฟังการอบรมก็เพื่อที่จะให้เข้าใจเรื่องสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ เข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นละเอียดขึ้น ก็จะได้ พิจารณาได้ถูกได้เร็วได้เป็นได้แรง เพราะว่าความชำนิชำนาญมีมากขึ้น ก็จะไม่หวั่นไหวในอะไรอะไรอีกต่อไป เพราะว่าตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนก็มีแต่สภาพธรรมะ เท่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่ ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าเนี่ยก็ ว่าโดยปรมัตถธรรมแล้วก็ มีนามธรรมรูปธรรมอยู่ แทบตลอดเวลา ท่านผู้ที่เข้าใจดีแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ตลอดเวลา ได้ทุกสถานที่ ได้ทุกเมื่อด้วย แต่ว่าทำไมจึง ปฏิบัติไม่ค่อยได้กัน ก็เพราะว่าความรู้ความเข้าใจนี่อ่อน ความรู้ความเข้าใจนี่ไม่ค่อยมี ถูกอวิชชาปิดบังเอาไว้ จึงทำให้ ไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ ว่า เป็นนามเท่านั้นเป็นรูปเท่านั้นเนี่ย ก็เพราะว่าอวิชชานี่แหละปิดบังห่อหุ้มเอาไว้ จึงไม่เห็นปรมัตถธรรมเป็นปรมัตถธรรม ก็จะถูกบัญญัติ ความเคยชินกับชื่อกับสัตว์กับบุคคลสิ่งของความหมาย ความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยเป็นเรื่องต่างๆปิดบังเอาไว้ บัญญัติคือชื่อสัตว์บุคคลสิ่งของความหมายเนี่ยเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาไม่ได้เพราะว่าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตา คือเป็นชื่ออยู่ลอยๆไม่เกิดไม่ดับ นั้นที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ก็คือ ปรมัตถธรรมเท่านั้น ปรมัตถธรรมเท่านั้นที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ เพราะฉะนั้นก็คือ เมื่อเราเข้าใจเรื่องปรมัตถธรรมเนี่ยมากขึ้นน่ะ ฟัง เข้าใจมากขึ้นละเอียดขึ้นแล้วน่ะ จึงจะ ระลึกศึกษาพิจารณาได้ถูกและก็ละคลายได้เป็น อันการสอนธรรมะที่เก่งจริงแสดงธรรมที่เก่งจริงสอนที่ดีจริงที่ประเสริฐจริงจะต้องสอนให้คนเข้าใจในธรรมะ สอนให้เข้าใจใน ปรมัตถธรรม สอนให้เข้าใจในเรื่องของความจริง ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เป็นสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ นี่คือเก่งจริงๆเพราะว่าที่จะทำให้ผู้ปฏิบัตินี้ออกจากทุกข์ได้ ก็คือเข้าไปเห็น ธรรมะ รู้จักธรรมะรู้จักปรมัตถธรรมจริงๆธรรมะสัจธรรมปรมัตถธรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่มีจริงๆอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย อย่างที่บอกแล้วว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายมีจริงๆ แต่มีอยู่โดยธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีจริงๆเป็นนามธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน นั้นสอนสิ่งเหล่านี้พูดสิ่งเหล่านี้ขยายความสิ่งอธิบายสิ่งเหล่านี้ ก็เรียกว่าอธิบายธรรมะสอนธรรมะที่จะทำให้คน มีความทุกข์ทางใจน้อยลง เพราะว่านามธรรมรูปธรรมเนี่ย ถ้ามี ในใจใครหรือ มีเป็นอารมณ์แล้วเนี่ยก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตนของผู้ใดใครผู้หนึ่งทั้งนั้นน่ะ เป็นธรรมะ ก็จะมีธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องอยู่เป็นที่อาศัย ก็จะโล่งใจโปร่งใจเบาใจ เพราะว่าละได้คลายได้ ไม่ยึดไม่ถือขึ้นมาเป็นตัวตน อย่างที่บอกแล้วว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้น สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้นน่ะ นั้นจึงไม่มีส่วนใดที่จะไปยึดเอาเป็นตัวตนคนสัตว์ได้ ญาติโยมที่ต้องการความพ้นทุกข์ก็คือต้องอบรมหนทางที่จะทำให้ รู้แจ้งแทงตลอดในเศร้าธรรมะ ก็คือการฟังเรื่องนามธรรมบ่อยๆการฟัง เรื่องรูปธรรมเนี่ยบ่อยๆการฟังเรื่องอริยมรรคมีองค์8เนี่ยบ่อยๆให้เข้าใจจริงๆ แล้วก็เข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น จนกว่าจะประพฤติปฏิบัติและลึกศึกษาได้ถูกต้อง ถ้าว่าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเรื่อง ปรมัตถธรรมเรื่องมรรคมีองค์8เรื่องรูปธรรมนามธรรมแล้วเนี่ย เจริญสติปัฏฐานไม่ได้แน่นอน ทำสติปัฏฐานนี่ไม่ได้หรอก ถ้าญาติโยมไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ จะต้องเริ่มที่ความเข้าใจ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานต้องเริ่มที่ความเข้าใจ เริ่มฟังให้เข้าใจ แล้วก็ ทำความเข้าใจนี้เพิ่มขึ้น ยิ่งขึ้นละเอียดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเข้าใจได้จริงๆแล้วก็ระลึกศึกษาได้ปฏิบัติได้ ดังนี้ มักจะไปเริ่มที่ปฏิบัติคือไปนั่งเลย ขนาดสอนแล้วสอนอีกบอกแล้วบอกอีกอธิบายแล้วอธิบายอีกยังไม่ค่อยเข้าใจ อยู่ๆจะให้ไปนั่งเลยก็ได้แต่สมาธิจดจ้อง ก็เป็นโลภะนั่นเองเป็นตัวตนนั่นเองจดจ้องในสิ่งใดสิ่งหนึ่งคำใดคำหนึ่งก็เป็นสมาธิอย่างเดียว ไม่มีปัญญาก็ประกอบเป็นมิจฉาสมาธิด้วย ไม่ใช่สัมมาสมาธิ ในพระพุทธศาสนาท่าน ให้เจริญสัมมาสมาธิ ที่เกิดขึ้นกับกุศลจิต คือจิตที่ปราศจากโลภะโทสะโมหะด้วย หรือเป็นไปในทานในศีลในสมถะในสติปัฏฐาน ไม่ใช่ว่าใครๆก็ไปปฏิบัติวิปัสสนาได้สติปัฏฐานได้ไม่ได้หรอก ถ้าไม่เข้าใจก็ได้แต่ไปนั่งสมาธิ เดินสมาธินั่งสมาธิ สมาธิถ้าเป็นสัมมาสมาธิก็ดีไป ก็ปราศจากโลภะโทสะโมหะไปแต่ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ในขณะไปจดไปจ้องเป็นโลภะ ไม่ได้ดังจดไม่ได้ยังจ้องก็เป็นโทสะไปแล้ว ก็เป็นโลภะโทสะและก็โมหะนั่นเอง จึงบอกว่าให้เริ่มที่เข้าใจ มันไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลา ในการที่ไปปฏิบัติ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ พิจารณาธรรมะได้ เพราะว่าเข้าใจแล้ว ไม่มีอะไรที่จะกางกั้นไม่ให้ปฏิบัติได้หรอก มีอย่างเดียวที่กางกั้นไม่ให้ปฏิบัติได้ก็คือ ความไม่เข้าใจความไม่รู้เรื่องวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจแล้วเนี่ยมันปฏิบัติไม่ได้ไม่ว่าจะไปอยู่สำนักอยู่วัด อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติไม่ถูกไม่เป็น ก็ละคลายความโลภความโกรธความหลงไม่ได้ก็พ้นจากทุกข์ไม่ได้การที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ก็ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยมรรคมีองค์แปดจะเดินขึ้น ระลึกรู้ที่นามธรรมที่รูปธรรม จนแทงตลอดในสภาวธรรมะ ตามความเป็นจริงได้ แล้วก็ละคลายได้ นี่แหละเรียกว่า ธรรมะเนี่ยมีอยู่รอบๆตัว แต่เมื่อไม่รู้จัก ก็เอาไม่ถูกพิจารณาไม่ถูก ก็ไม่มีวันที่จะถึงธรรมะได้แล้วก็รู้แจ้งธรรมะไม่ได้ด้วย ถ้าถามว่ารู้ธรรมะนี่คือรู้อะไร รู้ธรรมะก็หมายถึงว่ารู้แจ้ง สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รู้แจ้ง สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้แจ้งสีรู้แจ้งเสียงรู้แจ้งกลิ่นรู้แจ้งรส รู้แจ้งโผฏฐัพพะรู้แจ้งเห็นรู้แจ้งได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึกเนี่ย ว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ คือเป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเป็นนามธรรมแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ ซึ่ง สภาพธรรมเหล่านี้ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งทั้งสิ้น จุดประสงค์ในการฟังธรรมนั้นก็เพื่อที่จะ เข้าใจนะ เพื่อที่จะให้เข้าใจในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ที่เราไม่รู้ทุกวันนี้ก็คือไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏนี่แหละ เพราะว่าไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ และไม่รู้จะระลึกอย่างไรศึกษาอย่างไรก็ไม่รู้ไม่รู้แนวทาง มันก็ปฏิบัติไม่ได้ ญาติโยมไม่ต้องกังวลเรื่องปฏิบัติ ให้ เริ่มที่ความเข้าใจเนี่ยเริ่มเข้าใจได้เมื่อไหร่ก็ปฏิบัติได้เมื่อนั้น หนทาง ที่จะพ้นจากความทุกข์มีอยู่ทางเดียวก็คือการเจริญมรรคมีองค์แปดระลึกรู้ที่นามธรรมรูปธรรม โดยไม่เลือกวันไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่ ถ้าไม่ระลึกรู้ไม่ศึกษาก็เป็นโมหะนั่นเอง ก็เสียดายเวลาที่ผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเข้าใจดีแล้วเนี่ย จับประเด็นได้แล้วจับจุดได้แล้วเนี่ย ท่านทั้งหลายจะไม่ปราศจากธรรมะเลย อย่างที่บอกแล้วว่าตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าก็มีแต่นามธรรมรูปธรรมเท่านั้น ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายไปก็มีแต่นามธรรมรูปธรรมเท่านั้น ถ้าฟังเข้าใจแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ ระลึกศึกษาพิจารณาปฏิบัติได้อยู่ตลอดเวลา ที่พูดว่าตลอดเวลาก็หมายถึงว่าผู้ที่มีความเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ปฏิบัติไม่ได้หรอก รู้จักลักษณะของมรรคมีองค์แปดแต่ละข้อแต่ละข้อ รู้จักรูป แต่ละอย่างแต่ละอย่างรู้จักนามแต่ละอย่าง เมื่อรู้จักเมื่อเข้าใจดีแล้วก็ค่อยๆระลึกศึกษาแยกแยะมนสิการ โยนิโส โดยแยบคาย ในสภาวธรรมที่กำลังปรากฏโดยความเป็นนามเท่านั้นเป็นรูปเท่านั้น เป็นรูปเท่านั้นเป็นนามเท่านั้น ฉะนั้นระลึกศึกษา นามธรรมรูปธรรมก็ต้องระลึกตรงลักษณะด้วย ไม่ใช่ว่าไปท่องชื่อนะไปท่องชื่อธรรมะไปท่องชื่อคำว่ารูปคำว่านามอย่างนี้ไม่ได้ แต่ระลึกลักษณะที่เป็นนามก็คือลักษณะของสภาพรู้ ระลึกลักษณะของรูปก็คือระลึกตรงลักษณะที่ไม่รู้ที่กำลังปรากฏจริงๆเป็นอารมณ์ แล้วก็ไม่ใช่รูปที่รวมกันหลายรูปด้วย เป็นรูปที่กำลังปรากฏใช่ว่ารูปสีรูปเสียง รูปกลิ่นรูปรส รูป อ่อนแข็งรูปเย็นร้อนรูปตึงไหวนี่สิ่งที่มีจริงๆเป็นปรมัตถธรรม ไม่รวมกัน ต้องกระจัดกระจายออกไปคนละทิศคนละทาง นามธรรมก็คือสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ต้องระลึกตรงลักษณะรู้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนั้นๆจนชัดเจนไปว่าเป็นธาตุรู้เท่านั้น เป็นนามเท่านั้นเป็นธาตุไม่รู้คือเป็นรูปเท่านั้น เราจึงหายไปเขาจึงหายไป กิเลสทั้งหลายคือโลภะโทสะโมหะก็อาศัยเราเนี่ยเกิด อาศัยเขาเนี่ยเกิด ถ้าไม่มีเราไม่มีเขาโลภะโทสะโมหะก็เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วก็ค่อยระลึกศึกษาแยกแยะออกไป ก็จะคลายทุกข์ทางใจได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดอยากจะเข้าใจในเรื่องวิปัสสนากรรมฐานมากขึ้นเพิ่มขึ้นละเอียดขึ้น นำไปปฏิบัติให้ขัดเกลาความทุกข์ได้จริงๆก็ต้องเข้าอบรมวิปัสสนารูปนาม ที่สำนักงานธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์จะมีอบรมทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมง ถ้าท่านผู้ใด มีความประสงค์อยากจะเข้าใจและอยากจะนำไปปฏิบัติได้จริงๆก็ต้องเข้าอบรมกัน ก็ไปเข้าอบรมตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงทุกวันวันไหนว่างก็ไปกันเอาเทปวิปัสสนารูปนาม นำหนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนานี่มาอ่านก็จะเข้าใจได้ถ้าเคยเข้าอบรมสักครั้งหนึ่ง ถ้าท่านผู้ใดสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการอบรมก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักงานธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์พระอาจารย์สุกายคากายโย วัดรวกบางบำรุ ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย 57 เขตบางพลัด กรุงเทพ 10700 หมายเลขโทรศัพท์ 433-1771 433-1771 วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร